อันนี้ก็จะเป็นผักเสี้ยนป่าค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้นะคะผักเสี้ยนป่า เก็บไปลวกกินกับน้ำพริกหรือว่าเอาไป ไอ้คั้นส้มได้ค่ะเป็นผักเสี้ยนป่าเดี๋ยว Amon เก็บตรงนี้นิดนึง ค่ะมันก็ขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ เก็บได้เลยนะคะ เยอะมากๆค่ะตรงนี้มันออกแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ได้เยอะมากๆค่ะเพื่อนๆเป็นผักเสี้ยนป่านี่สวยงามมากๆกำลังออกใหม่ๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้นะคะ What is combo fun auto ฮะ เออลงแล้วลง จอดรถกำลังจะเข้าไปทำงานแมวมาจากไหนไม่รู้โดดขึ้นหน้ารถเลยค่ะเพื่อนๆลงแล้วลงแล้ว ลงลงลง ลงจะลงได้ไหมไหลลงแล้วค่ะ ไหลลงลง ลงเลยแล้ว ลง เอา ดูสิคะเพื่อนๆ Amon จอดรถว่าจะเข้าไปทำงานแมวโดดขึ้นหน้ารถ Amon เลยค่ะ ลงเร็วลง ลงเร็วลง ลง ลง ลงนาบาเนเดอร์ นาบาเนเดอร์ไป ลงเร็วเร็ว โอ้มันโดดขึ้นหน้ารถ Amon เฉยเลยค่ะเพื่อนๆเออลงแล้วค่ะ ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วจะขึ้นไปข้างในอีก เอาขึ้นไปทำไมล่ะออกมา ออกมา อืมแมว ออกมาออกมาเลยล่ะ หลังเลิกงานพอดีเห็น ดอกซากุระสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆมาชมด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเดี๋ยวไปดูทางโน้นอีกมี ตลอดทางเลยค่ะเดี๋ยว Amon พาเดินไปตรงโน้นนิดหนึ่งตรงโน้นก็มีนะคะ เดินไปเลยค่ะ นั่นเห็นไหมเห็นไกลๆไหม มองไปไกลๆค่ะเพื่อนๆมีอีกค่ะเดี๋ยว Amon พาไปดูตรงนู้นนะคะ เห็นไหมสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นผักบุ้งค่ะผักบุ้งฝรั่งเนาะ ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะอวบๆต้นอวบๆเลยค่ะ เยอะมากๆเพื่อนๆดูสิคะเนี่ยค่ะอู้เอาไปแกงส้มอร่อยมากๆค่ะเนี่ย แต่ยังไม่เคยแกงนะคะเนี่ย เยอะมากๆอ้วนๆเลยนี่ต้นใหญ่มากๆเลยเนี่ย อันนี้ก็ต้นใหญ่เนี่ยใหญ่มากๆเลยแต่ Amon ไม่เก็บนะคะ Amon ไม่เคยกินแต่ว่า แต่ Amon รู้จักอยู่ค่ะมันเป็นผักบุ้งค่ะผักบุ้งฝรั่งเนาะต้นใหญ่มากเลยเต็มเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ตรงนู้นก็มีค่ะเดี๋ยวพาไปดูอีก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะอันนี้ก็ใช่เนี่ยค่ะ เป็นผักบุ้งฝรั่งนะคะตรงนี้ก็มีนะคะ ตรงนี้ก็มีเนาะตรงนู้นก็มีค่ะ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งป่านะคะผักบุ้งฝรั่งเนาะนี่ค่ะ
เต็มเลยค่ะ
ต้นอวบๆทั้งนั้นเลยเอาไปแกงส้มอร่อยมากๆค่ะ เนี่ยค่ะต้นใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ ต้นอวบๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ ถ้าหากออกมันก็จะเป็นปล้องๆเหมือนผักบุ้งนะคะเนี่ยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะนี่กำลังออกหน่อมาเยอะแยะเลยเนี่ยค่ะ เป็นผักบุ้งฝรั่งนะคะเพื่อนๆ ถัดไปก็ไปดูข้างในก็จะเป็นกระเทียมป่ามีอยู่นิดนึงค่ะกระเทียมป่านี่ค่ะกำลังออกดอกค่ะนี่เป็นกระเทียมป่า อันนี้เป็นกระเทียมป่านะคะเพื่อนๆ ผักบุ้งเยอะแยะเลยออกเต็มเลยค่ะเป็นผักเสี้ยนฝรั่งนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะเนี่ยใบมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะมีดอกแล้วค่ะ เนี่ยใช่ผักเสี้ยนฝรั่งหมดเลยนะคะอยู่ในป่านะคะเพื่อน นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะผักเสี้ยนฝรั่งเนาะ เนี่ยเห็นไหมดอกมันเนี่ย นี่จ้ะ มีเยอะค่ะนี่ ใช่หมดเลยค่ะแถวนี้ใช่หมดเลยนะคะเนี่ย Amon ให้ดูนะคะนี่นี่ค่ะ เก็บได้นะคะกำลังสวยๆเลยค่ะ
Frieten.
นะ
Ja, wat zijn mijn frieten nou? Dat ligt.
ขวนฮัลโหลพี่ Amon กลับบ้าน
ยา
Ja, ja.
อืมมามามาเอาตัก ยังไง
Nee, eerst die Junge frieten.
Ja, uh, dat voor mij.
นี่แหละสามันสามัน
Hé, hey, ik ken ik dan niet die brol.
นี่บรลละปะ
We maken samen eten, ja, voor ons nou.
อืม
Iedereen gaat eten en,
ยูยูกันมักฟริเตนนะ ปะ
en ik en ik twee niet.
ลังฮะ นี่โซลังฮะ
Hè?
อืมนะปะ
Zeg, je moet niet zo schijnheilig een bord bijzetten voor ons, hè.
ไงบ่กินกับบ่ต้องกิน
Ja.
อืม
โต มัดนี่ฝัน
Echt, uw kop er even, ja.
เอาโตมัดอีกน้องนี่เฮ็ดฝันดริงกัน
Nee, eerst Jeroen de frieten.
Ja.
อืม
Ik vind dat ook. Eerst Jeroen zijn frieten.
ขาดน้ำตาลแน่เลยอร่อย
พอแล้วอย่ากินหวานมาก
เนาะ
Ja. Oh, er is er anders in de video gedaan.
ใส่ถุงมืออยู่หรอก
อืมใส่ถุงมือแล้วยำยำ
ให้น้ำมันเข้า
อืม
Dat is wel maar.
พอยัง
อืม อร่อยอร่อย
Ja, maar dat is niet anders.
อันนี้ก็จะเป็นค่ะ
Ik dacht dat jij niet ging eten. Mooi.
ฮะ นี่
Jij ging toch niet eten?
เบสิก
<laughs>
พี่ Amon ไม่หิว
อันนี้ก็จะเป็นผักเสี้ยนป่าค่ะเพื่อนๆ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ผักเสี้ยนป่าเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ผักเสี้ยนป่าค่ะกำลังออกสวยเลยค่ะเนี่ย เป็นแบบนี้เลยนะคะ ผักเสี้ยนป่า เดี๋ยวหมอนลองเก็บให้เพื่อนๆดูนี่เป็นแบบนี้อ่อนมากๆเลยค่ะเนี่ย อ่อนมากๆ เป็นผักเสี้ยนป่า ค่ะ เราจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักเสี้ยนป่าค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ผักเสี้ยนป่า เก็บไปลวกกินกับน้ำพริกหรือว่าเอาไป ไอ้คั้นส้มได้ค่ะ เป็นผักเสี้ยนป่าเดี๋ยว Amon เก็บตรงนี้นิดนึง ค่ะ มันก็ขึ้นอย่างนี้เลยนะคะนี่ เก็บได้เลยนะคะ เยอะมากๆค่ะ ตรงนี้มันออกแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ได้เยอะมากๆค่ะเพื่อนๆ เป็นผักเสี้ยนป่านี่ สวยงามมากๆกำลังออกใหม่ๆเลยค่ะ นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ